สุขสันต์วันสะบาโตนะคะ วันนี้ขอบคุณพระเจ้า ที่จะได้มีโอกาสมาร้องเพลงพิเศษเพื่อสรรเสริญพระเจ้านะคะ แต่จะเป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ เพราะว่า คนกะเหรี่ยงเนาะ มักจะชอบเพลงลูกทุ่ง แต่ว่าปลอดดนตรีนะคะ ที่ว่าปลอดดนตรีเพราะว่าจะฟังจังหวะเสียงดนตรีไม่ค่อยจะค่อยถนัดสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็จะร้องสดๆ เลยนะคะ เราเป็นเม็ดเกลือและแสงสว่าง ความรักอย่าได้จืดจาง ยังเย็นเหมือนดังถ่านไฟก้อนเดียว รักพระเจ้าสุดใจแน่นเหนียว เพื่อนบ้านก็จงแลเหลียว รักเขาเช่นเดียวเหมือนรักตนเอง เราเป็นแขนงและเถาองุ่น พระเจ้าจะได้ค้ำจูนอวยพรให้คุณเกิดผลมากมาย แม้นไกลทางพระองค์เมื่อไร กิ่งหญ้าไม่มีความหมาย ตัดทิ้งเผาไฟถ้าไม่เกิดผล จงจำพระคำสอนสั่ง ให้เราเฝ้าคอยระวัง ชีวิตเหมือนดังอยู่กลางคลื่นลม แม้วันใดใจระทม เพราะโลกแห่งความลุ่มหลง วอนพระคริสต์ทรงช่วยเรากลับมา เขียวคมนั้นว่างอยู่อย่างเปล่าดาย ทุ่งเนื้อสุกเหลืองมากมาย คนงานหญิงชายเจ้าไปไหนกัน พระองค์ทรงตามหาทุกวัน ข้าวที่จะเก็บเกี่ยวนั้น วอนพระ ข้าวที่จะเก็บเกี่ยวนั้น ให้ท่านทุกท่านช่วยท่านเกี่ยวไว้